สวัสดีค่ะเอ่อพบกันอีกครั้งกับ REATENING ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่านนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เจ้าของธุรกิจหลาย ๆ คนน่าจะรู้สึกคล้าย ๆ กัน คือแบบเหมือนไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจจริงๆอะค่ะ แต่เหมือนซื้อตำแหน่งงานประจำให้ตัวเองที่ต้องแบกทุกอย่างไว้เลยทำให้เอ่อไม่มีอิสระ ไม่มีเวลาส่วนตัว วันนี้เราเลยจะมาดูกันค่ะว่า จะเปลี่ยนธุรกิจแบบเนี้ยให้มันมีระบบแล้วก็โตเองได้ยังไง โดยดูจากหลาย ๆ ที่เลยทั้งหนังสือ Build a Business Not a Job แล้วก็มีบทความอื่น ๆ ค่ะ
ครับ เป็นความท้าทายสำคัญเลยนะที่เจ้าของธุรกิจส่วนใหญ่เจอ ที่เขาเรียกว่ากับดักการจ้างงานตัวเอง หรือ self employment trap นะครับ ซึ่งการมีระบบเข้ามาช่วยเนี่ยแหละครับ คือทางออกสำคัญเลย
ใช่เลยค่ะ อย่างในกระทู้ Reddit ที่เราไปดูกันมานี่ สะท้อนชัดมาก ๆ เจ้าของธุรกิจเขาก็บ่นกันว่า ถึงจะเป็นนายตัวเองนะ แต่กลับเครียดเหนื่อยกว่าเดิมอีก เพราะทุกอย่างต้องผ่านเขาหมด รู้สึกว่า เอออิสระมันน้อยลงไปด้วยซ้ำ มันตรงกับที่หนังสือ Build a Business Not a Job ว่าไว้เลยนะคะ
ครับ ในหนังสือเขาอธิบายว่ากับดักเนี้ยมันเกิดจากการสร้างธุรกิจที่พึ่งพาทักษะ หรือว่าเอ่อแรงงานของเจ้าของมากเกินไปอะครับ ผลก็คือชั่วโมงทำงานยาว ศักยภาพธุรกิจที่จะโตมันก็จำกัด แล้วถ้าเจ้าของหยุด ธุรกิจก็แทบจะหยุดตามไปด้วยเลย
อืม แย่เลยนะคะ แล้วทางออกที่แหล่งข้อมูลต่างๆ เขาเน้นย้ำนี่คืออะไรคะ เหมือนจะเป็นคำว่าระบบหรือ systemization ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ หัวใจสำคัญเลยคือการสร้างกระบวนการทำงานเป็นที่เป็นมาตรฐาน หรือที่เราเรียกกันว่า เอส โอ พี นะครับ Standard Operating Procedures เพื่อให้ธุรกิจมันเดินไปเรื่อย ๆ อย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าใครจะเป็นคนทำก็ตาม เหมือนมีคู่มือชัดเจน
แล้วการสร้างระบบนี่ทำยังไงได้บ้างคะ นอกจากเขียน เอส โอ พี
อ๋อ ก็มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยครับ อย่างพวกระบบ ซี อาร์ เอ็ม จัดการลูกค้า หรือโปรแกรมจัดการโปรเจกต์ต่างๆ ก็ช่วยให้เห็นภาพรวมงานได้ดีขึ้น
มีบทความหนึ่งน่าสนใจค่ะ เขาแบ่งธุรกิจเป็น ห้า เสาหลักที่ต้องมีระบบรองรับ คือการขาย การตลาด ปฏิบัติการ ทีม การเงิน แล้วก็การบริหารรวมๆ
ใช่ครับ การวางระบบให้ครอบคลุมพวกนี้สำคัญมาก ประโยชน์ที่ได้ก็ชัดเจนคือ ประสิทธิภาพดีขึ้น คุณภาพงานนิ่ง สม่ำเสมอ แล้วที่สำคัญเลย ธุรกิจขยายตัวได้ง่ายขึ้น เพราะเหมือนมีแบบแผนให้คนอื่นทำตามได้
พอมองเห็นภาพเลยค่ะ พอเรามีระบบแล้วขั้นต่อไปที่สำคัญมากๆก็คือการมอบหมายงานใช่ไหมคะ มีบทความบอกว่านี่ไม่ใช่ทางเลือกนะ แต่จำเป็นเลย
จริงครับจำเป็นมาก ๆ แต่การมอบหมายงานมันก็มีวิธีของมันนะ มีแนวคิดหนึ่งเรียกว่า สี่ ระดับขั้นของการมอบหมายงาน น่าสนใจดีครับ ระดับหนึ่งก็คือทำตามสั่งเลย มี เอส โอ พี ชัดเจน ให้ทำตามนั้น
อ่ะฮะ
ระดับ สอง คือให้ไปหาข้อมูลมา ไปดูทางเลือกมา แล้วมารายงาน เราค่อยตัดสินใจ
อ๋อ เหมือนให้ช่วยคิดแต่เราเพาะ
ประมาณนั้นครับ ส่วนระดับ สาม คือให้ตัดสินใจทำได้เลย แต่ทำเสร็จแล้วต้องมารายงานผลให้รู้ด้วย
อืม
และระดับ สี่ ขั้นสุดเลย คือลงมือทำได้เลย อันนี้คือมอบอำนาจเต็มที่ อาจจะแค่คุมงบคุมเป้าหมายใหญ่ ๆ พอ
โอ้ฟังดูดีจังแต่ก็น่าคิดนะคะว่าหลายคนอาจจะยังติดอยู่แค่ระดับ หนึ่ง หรือ สอง หรือเปล่า เพราะอาจจะยังไม่มั่นใจในระบบ หรือเอ่อกลัวทีมทำพลาด
ครับ ซึ่งมันก็วนกลับไปเรื่องเดิม คือต้องมี เอส โอ พี ที่ดี มีระบบที่ไว้ใจได้ก่อน แล้วก็ไม่ว่าจะมอบหมายระดับไหนเนี่ย ต้องกำหนดขอบเขตอำนาจ งบประมาณให้ชัดเจนด้วย รวมถึงการสร้างทีมที่ดี ทีมที่แข็งแกร่ง อันนี้ก็สำคัญมากๆครับ
แต่การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเนี้ยทั้งเรื่องระบบเรื่องมอบหมายงาน มันคงไม่ได้ทำปุ๊บปั๊บเสร็จเลยใช่ไหมคะ ต้องใช้เวลาแน่ ๆ
ใช่ครับ ทุกแหล่งข้อมูลยอมรับตรงกันว่านี่เป็นการเดินทาง ต้องค่อยเป็นค่อยไป มีแนวคิดเรื่องแผนที่สู่ระดับ สาม ที่แบ่งการเติบโตเป็นระยะระยะ คือจากเริ่มต้นที่เจ้าของทำเองหมดเลย ไปสู่ขั้นที่มีระบบมาช่วยมากขึ้น จนถึงขั้นสุดท้ายคือ เจ้าของเป็นอิสระ ธุรกิจเดินได้เอง
ชอบตรงที่หนังสือ Build a Business Not a Job เขาดูจะยืดหยุ่นนะคะ คือไม่ต้องทำทุกอย่างพร้อมกัน เริ่มทีละส่วนก็ได้ มันทำให้รู้สึกว่า เออ มันพอจะเป็นไปได้จริงนะ ไม่ได้ใหญ่เกินตัว
ครับ แล้วก็มีเรื่องการบริหารเวลาหรือ time mastery ที่พูดถึงกันด้วย เช่นการจัดวันสำหรับงานที่ต้องใช้สมาธิมาก ๆ หรือการพยายามกำจัดงานที่ไม่ค่อยสร้างประโยชน์จริง ๆ ออกไป
อืมอืมน่าสนใจค่ะ
พวกนี้ก็เป็นเทคนิคช่วยให้เรามีเวลามาสร้างระบบมากขึ้น นั่นแหละครับ
สรุปแล้วนะคะ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมด เหมือนหัวใจสำคัญจริง ๆ คือการเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนบทบาทตัวเอง จากการเป็นคนลงมือทำที่เก่งที่สุดในบริษัท มาเป็นการเป็นคนสร้าง สร้างระบบ สร้างทีม ที่จะทำให้ธุรกิจมันเดินต่อไปได้ โดยที่ไม่ต้องมีเราตลอดเวลา
ใช่เลยครับ การเปลี่ยน mindset ตรงนี้สำคัญที่สุดเลย จาก doer สู่ builder มันคือหัวใจของการสร้างธุรกิจจริง ๆ ไม่ใช่แค่การสร้างงานให้ตัวเองทำไปวัน ๆ
อืม น่าคิดตามเลยค่ะว่า ถ้าเจ้าของธุรกิจที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ อยากจะเริ่มสร้างระบบแรกเลย เพื่อให้ตัวเองมีเวลามากขึ้น ควรจะเริ่มตรงไหนก่อนดีนะ ที่จะเห็นผลเร็วๆหน่อย เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อเหมือนกันนะคะ ชอบเล่มนี้ไหมคะ ถ้าอยากฟังเล่มไหนแนะนำผ่านช่องคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ให้กำลังใจ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดหนังสือดีๆใน อี พี หน้าค่ะ